สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นกพาเดินไปอีกที่หนึ่ง เป็นมุมสบายๆนะ อยู่ในเมืองพี่นกเอง เมืองเล็กๆเงียบๆ สังเกตดู <laughs> ไม่มีใครเลย เหมือนเดินอยู่คนเดียวนะคะ ก็วันนี้มีหัวข้อที่อยากจะมาเตือนกันจริงๆ ก็คือไอ้พวกเทคนิคการโดนหลอกต่างๆเนี่ย ช่วงนี้พี่นกเจอชุกชุมเหลือเกินใน inbox พี่นกนะคะ แล้วก็มันจะมีเว็บหนึ่งอะที่มันคือสแกมทั้งเว็บ แต่ ไม่ค่อยมีคนอยากจะเชื่อตอนแรก เพราะว่ามันเหมือนกับทุกอย่างมันดูดีจังเลยอะไรเงี้ย วันนี้เราจะมาคุยกันว่าการที่เราจะโดนหลอกอะบางทีมันไม่ได้โดนหลอกเฉพาะสแกมเมอร์เป็นรายบุคคลนะ มันสแกมทั้งเว็บนะตัวเอง มันคือการทำงานบางอย่างเหมือนกับว่า เขาจะได้รายได้จากการที่ให้เราคุยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยแจกแจงกันว่า เราอยู่ในเว็บเดทต่างๆ เราควรจะระวังอะไรบ้าง แล้วอันไหนมันคือ สไตล์การโดนหลอก แล้วก็เอาไปประยุกต์ดูกับเคสของตัวเองนะคะ มีสติดีๆ เพราะว่า มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน อือหือ ยิ่งคนที่จิตใจอ่อนไหว <laughs> หรือว่า แบบ เป็นคน เห็นใจคนง่ายเกรงใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอง่ายขึ้น เพราะว่าเราเองเป็นคนมีพื้นฐานจิตใจแบบเห็นอกเห็นใจไง เขาจะเอาตรงนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่จะมาจู่โจมเรา เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูตอนนี้นะ เราอยู่ในจุดชมวิวของเมืองพี่นกเอง ไปนั่งคุยกันตรงนี้ เริ่มร้อนละ โอเค เราได้มุมละ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเค วันนี้นะคะ พี่นกเนี่ยอยากจะมาเตือนสติค่ะ แล้วก็เป็นเคสที่พี่นกเจอบ่อยมาก ช่วงนี้ชุกชุม ชุกชุมนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเว็บนี้เนี่ยไม่ขอเอ่ยชื่อนะ แต่จะบอกลักษณะก่อนว่าเป็นเว็บที่คนเข้าไปเพราะรู้สึกว่าหนุ่มโปรไฟล์ดูดีจังเลย รูปก็ดูดี รูปในโปรไฟล์สมาชิกเนี่ยดูดีหลายๆคนเลย แล้วทุกคนก็จะคุยกับเราโดยที่ไม่ให้เราออกมาคุยข้างนอกอะค่ะ เนี่ยเป็น inbox ที่พี่นกเจอบ่อยมาก แล้วก็เตือนกันไปในหลายๆเคสนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาเตือนกันใน YouTube แล้วกัน คืออย่างนี้ค่ะ อยากให้เรามองตามตรรกะความเป็นจริงก่อน ว่าการที่เราเข้าไปในเว็บเดทเนี่ย นึกถึงตรรกะคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ย แล้วก็ผู้ชายด้วย การที่เราเข้าไปหาคู่ในเว็บเดทเนี่ย เรายังต้องจ่ายค่าอัปเกรดสมาชิกเลยใช่ไหมเพื่อจะติดต่อข้อความกันได้ แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยไออัปเกรดสมาชิกมันก็ยังมีเดือนใช่ไหมคะว่ามันจะหมดเดือนไหนเดือนไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักทั่วไปแล้วเนี่ยคนธรรมดาเขาก็ต้องรีบชวนกันออกมาคุยในโปรแกรมแชทข้างนอกสิที่มันเป็นโปรแกรมฟรีต่างๆอะค่ะ มันมีโปรแกรมฟรีตั้งเยอะ WhatsApp Skype Line Messenger หรือว่าอะไรอะ Facebook ก็ได้อะไรก็ได้ แล้วมันแปลกไหมอยู่ดีๆทำไมเว็บเนี่ย ผู้ชายเขาไม่ออกมาคุยข้างนอกเลยอะทำไมต้องให้เราเติมเงินเพื่อจะส่งข้อความ เติมเงินเพื่อจะอ่านอีเมลอยู่ตลอดเวลา นึกถึงถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเป็นคนปกติอะเขาคงต้องบ้าไปแล้วค่ะ ที่ยอมเสียตังค์ทั้งๆที่แชทฟรีก็มีอะทำไมต้องยอมเสียตังค์เพื่อที่จะคุยกับเรา ให้มันมากมายขนาดนั้น แล้วก็ถ้าเขาชอบเราขนาดนั้น ถ้าเกิดเขาถูกใจเราขนาดนั้นอ่ะ เขาจะทนเห็นผู้หญิงคนที่เขาชอบอ่ะต้องมาจ่ายตังค์อยู่เรื่อยๆ เพื่ออ่านข้อความเขาทำไม คือมันมันมีเกิดขึ้นแล้วจริงๆอะนะคะ คือมีหลายเคสที่น้องเขาเนี่ยเหมือนกับ in love อะถูกใจมาก แล้วก็คุยกับเขาอยู่ในนั้นอะจนเหมือนกับว่าสตุ้งสตางค์เนี่ยมันหมดไปกับการที่ต้องเติมเงินอยู่ในนั้นน่ะ คราวนี้พี่นกก็เลยต้องเตือนสติอย่างนี้ค่ะว่า บางทีอ่ะมันไม่ได้เป็นการยากเลยนะ ที่จะดูว่าใครหลอกไม่หลอก เราใช้ตรรกะคนทั่วไปเหมือนเราอะค่ะ ว่าจะมีใครเหรอที่ยอมจ่ายตังค์อ่านข้อความตลอดเวลาแบบนั้น ซึ่งพวกเนี้ยค่ะมันมันไม่ใช่เว็บที่สแกมเพื่อจะเอาเงินเราเป็นก้อนๆเหมือนที่เราอ่านข่าวหรือว่าเจอข่าวว่าพวกแก๊งสแกม romance scam ใช่ไหมคะเขาไม่ได้หลอกเราเอาเงินเป็นก้อน แต่เขาเอาเงินเราไปทีละนิดทีละน้อยเพราะเราต้องเติมเงินนะคะเติมเงินเพื่อคุยกับเขา ซึ่งพี่นกบอกเลยว่าถ้าใครยังคิดว่าเฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อมันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะกำลัง in love อยู่ใช่ไหมไม่เชื่อฉันไม่เชื่อฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง อ่า พี่นกบอกเลยว่า งั้นเธอต้องลองมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง โดยการที่คุยต่อไป แล้วก็ไปหาสมาชิกเว็บอื่นด้วย เปรียบเทียบกันไปเลย ว่าคนปกติจริงๆอ่ะเขามีลักษณะการคุยและการชวนคุยยังไงบ้าง เว็บที่เขาเป็นเป็นฐานสมาชิกคนปกติอะค่ะ เขาจะทักเราพอเห็นว่าถูกใจกันมากขึ้น เขาจะชวนออกไปคุยข้างนอกถูกไหมมีไลน์ไหมมีสกายไหมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีใครหรอกค่ะที่ถูกใจผู้หญิงและยังยอมให้ผู้หญิงจ่ายเงินเพื่ออ่านข้อความเขาอยู่ แล้วคิดกลับกันว่าถ้าเกิดเขาเป็นสมาชิกเหมือนเรา เขาเองก็ต้องจ่ายเงินเพื่ออ่านข้อความเราเหรอ ผู้ชายเขาเอง มันมันไม่มีตรรกะอะไรที่อยู่ดีต้องไปจ่ายตังค์ในการอ่านข้อความทั้งที่ทุกวันนี้เราคุยกันได้ฟรีในโปรแกรมแชทหลายๆอัน อันนี้เป็นสแกมสไตล์หนึ่งนะคะ ที่มันไม่ใช่หลอกเอาเงินเราทีละก้อน แต่มันหลอกเอาเงินเราทีละนิดทีละหน่อยแล้วเราต้องเติมเงินน่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเอะใจว่าเว็บนี้คือเว็บที่เราเป็นสมาชิกอยู่ด้วยหรือเปล่า พี่นกไม่เอ่ยชื่อเว็บนะ แต่พี่นกบอกเลยว่าเธอเอาชื่อเว็บนั้นน่ะไปพิมพ์ใน Google แล้วดูเลยว่ากระทู้พันทิปเยอะมากนะคะ ที่โดนหลอกมานะ เพราะฉะนั้นเตือนกันไว้เลย อย่าเห็นความสวยงามแค่รูปภาพแล้วก็คำพูดดีๆของเขา และอย่าเพิ่งไปหลงแค่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หลอกเรานี่ เขาไม่ได้โชว์ตั๋วเครื่องบิน เขาไม่ได้บอกว่าจะมาสร้างฝันขายขายนู่นขายนี่เพื่อมาอยู่กับเราที่เมืองไทย เธอเป็นภรรยาในอนาคต อันนั้นมันสแกมแบบ ทั่วไป อันนั้นคือสแกมที่เป็นสไตล์ที่เราเห็นทั่วไปคือสแกม romance scam แต่อันนี้ก็เป็น romance scam อีกอย่างหนึ่งซึ่งมันสแกมทั้งเว็บ พี่นกบอกเลยว่าธุรกิจแบบนี้ มันเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าบริการแชทนะคะ เหมือนกับว่าสำหรับคนที่เหงาคนที่ไม่มีใคร แล้วก็พอได้คุยแล้วมันรู้สึกดีต่อใจ แล้วก็ต้องเติมเงินเรื่อยๆ เพื่อเพื่อหาโหยหาข้อความแบบนั้นน่ะ ให้เรารู้สึกว่าเรามีใครสักคน อืม ลูกค้าของเขาก็คือจะเป็นคนจะเป็นกลุ่มเป้าหมายก็คือเนี้ยแหละค่ะ แบบ ความความเหงาเขาเขาแทรกงำ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่า ช่วย เปิดหูเปิดตาให้ตัวเองโดยการเข้าหลายๆเว็บ เพื่อเปรียบเทียบดูค่ะว่าลักษณะนิสัยของคนจริงๆเขาอะเป็นยังไง ไหนๆก็พูดเรื่องสแกมแล้ว ก็เลยขอพูดต่อในเรื่องของที่ว่าถ้ามันไม่ใช่สแกมทั้งเว็บ มันก็จะเป็นสแกมแบบที่ว่า romance scam ใช่ไหมคะ ซึ่ง romance scam อะเราเจอมาบ่อยแล้ว พี่นกขอเอามาย้ำเตือนอีกทีนึง อย่าหลงเชื่อกับคำหวานๆ คำหวานๆเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ ขอพูดก่อนว่านอกจากเว็บสแกม สแกมทั้งเว็บแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามาคุยกันในเรื่องของสแกมกระจอกกระจอกทั่วไปที่เราจับได้ง่ายๆ ก็คือมันจะมีมุกมาคล้ายๆเดิมๆเนี้ยแหละ แต่ว่าบางทีอ่ะ พี่นกแยกเป็นอย่างนี้ว่าบางคนอ่ะเขาต้องการเงินเรา แต่บางคนก็ต้องการเซ็กส์จากเรา มันก็คือสแกมอยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราลองมาทบทวนกันสิว่าเราอย่าไปหลงเชื่อเลยนะคำพวกนี้ ถ้าเกิดสแกมที่เขาต้องการเงินแน่นอนเขาก็จะโชว์ โชว์ความร่ำรวยของเขา พี่นกบอกเลยว่ายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่นกรู้จักนักธุรกิจที่มีประสบความสำเร็จหลายๆคน และทุกคนโปรไฟล์ดีๆ ไม่มีใครอวดรวย คนรวยจริงไม่อวดค่ะ ไม่อวด ไม่อวดแบบว่าโชว์เงิน โชว์ statement โชว์ตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เป็นหมอไม่มีใครแบบว่าเป็นหมอแล้วต้องมาถ่ายรูปทำงานอยู่ตลอดเวลาทำงานใส่ชุดหมอ หรือว่าเป็นทหารถ่ายแต่รูปทหารอะไรเงี้ยนะ คือ อะไรที่มันดูเกินไป โชว์เกินไปอะค่ะ ให้สังเกตและระวังไว้ก่อน คือพี่นกไม่ได้เหมารวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีบางคนที่แบบรวยแล้วชอบแล้วชอบอวดก็มีนะ แต่พี่นกพูดถึงส่วนใหญ่อะค่ะ ในเว็บไซต์หาคู่อะ คนที่เขารวยและฉลาดอะ เขาคงไม่อยากเอาความร่ำรวยมั่งคั่งของเขาอะ ไปเป็นตัวเสี่ยงทำให้เขาเจอผู้หญิงที่ต้องการเงิน นึกออกไหม เขาก็จะ keep low profile เขาจะไม่ค่อยแสดงออกว่าเขารวย แต่คนที่มาแสดงออกว่ารวยมากให้เราประทับใจเนี่ย ระวังไว้ดีๆ เพราะเขากำลังเล่นเกมกับความโลภของเรา เราก็จะเริ่มสร้างฝันแล้วไงว่า อุ๊ย คนนี้โปรไฟล์ดีรวยจังเลยมาตกหลุมรักเรา คราวนี้มันเริ่มไปแล้วค่ะ เริ่มไปตามเกมเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาโชว์ statement ใครที่มาโชว์เครื่องแบบอยู่เรื่อยๆ เป็นหมอก็ส่งมาให้ดูแต่ไอ้วอร์ดการทำงานหรือว่าใส่ชุดไอ้เสื้อกาวอะไรเงี้ย ระวังให้ดี อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จะตกหลุมรักง่ายกับคำว่าคุณคือภรรยาในอนาคต ฉันรู้สึกว่าตั้งแต่ฉันหย่าขาดจากสามไอ้จากจากภรรยาหรือว่าภรรยาฉันตายไปเนี่ย หัวใจฉันไม่เคยเจอ อะไรที่มันดีต่อใจขนาดนี้เธอคือภรรยาในอนาคตทำให้ฉันอยากจะแบบว่าตัดสินใจแต่งงานอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย หืม เอาอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเขามีโปรไฟล์ดีขนาดนั้นน่ะ ดีสไตล์แบบโอ้โหโคตรดีเลยอะ เพื่อนบ้านเขาอะ ละแวกนั้นอะ ไม่ตามหาเขาแล้วเหรอ ทำไมเขาต้องมา แบบถึงขั้นออนไลน์อะไรเงี้ย อืม นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่บอกว่า เอ่อ เดี๋ยวฉันจะไปหาที่เมืองไทย ฉันอยากจะ เอ่อ ตั้งรกรากกับเธอ มีครอบครัวที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะ ฉันยังไปไม่ได้ เธอไปจอง เออ อยากได้รถใช่ไหม เธอไม่มีรถขับไปจองรถก่อน อันนี้เกิดขึ้นจริง อันนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คือ เอ่อ ให้นักเรียนพี่นกไปจองรถ นักเรียนคนนี้จริงๆก็คือเหมือนกับ แอดไลน์มาคุยกัน อ่า เขาก็บอกว่าพี่นกเนี่ยมีคนนึงดีมากเลย เป็นหมออยู่นิวยอร์กอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เห็นว่าหนูเนี่ยเดินไปทำงาน อยากได้รถใช่ไหมไปจองรถ น้องก็ไปจองจริงๆนะคะ ไปจองเอา Honda Civic อะไรไม่รู้ตอนนั้น แล้วก็ด้วยความที่เราเองเป็นคน ขี้เกรงใจไง ก็ออกเงินค่าจองไปก่อนกับเซลล์ เขาก็บอกว่าเธอออกเงินค่าจองไปก่อน เดี๋ยวฉันจะมาหาเธอเมษา อันนี้พูดนานแล้วนะ เมษาปีนู้นนานมาแล้ว เดี๋ยวฉันมาหาเธอเมษาแล้วเราก็ไปเอ่อเคลียร์เอารถออกมากัน กลายเป็นว่านั่นแหละค่ะคือตัวสแกมชั้นดีเพราะว่าเหมือนกับให้เราเนี่ยยื่นขาไปหนึ่งขาแล้วคราวนี้กลไกของเกมมันคือความที่เราเป็นคนขี้เกรงใจเกรงใจเซลล์สิทีนี้ไปจองแล้วนี่ไปจองแล้วนี่เกรงใจเซลล์อืมเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาส่งตังมาไม่ได้เพราะฉะนั้นนู่นนี่นั่นเหมือนกับว่ามีเหตุทำให้เราอ่ะต้องออกเงินไปก่อนหรือว่าต้องต้องเหมือนกับว่าเขามาไม่ได้แล้วเราต้องเนี่ยมันต้องมีเหตุอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะให้เราออกไปก่อนโดยการโอนไปที่ไหนสักที่อะไรเงี้ย เราเองก็เหมือนกับว่ามีเรื่องรถคาอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นเราเองก็ชิบหายแล้วถ้าเกิดว่าเราจองไปแล้วมันจะเสียเงินจองมันจะขายหน้ามันจะอายเซลล์เกรงใจเซลล์หรือแค่เซลล์ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ นะคะนี่คือลักษณะการสแกมอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกันกับที่บอกว่าเออ ตอนนี้นะ สแกมเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์ ก็คือเขาไม่ได้ต้องการเงินแต่ก็จะมีฝรั่งบางจำพวกนะคะที่เป็นฝรั่งตัวจริงๆที่เราเว็บแคมคุยแล้วเห็นหน้าแล้วอะค่ะ แต่เขาไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการมีเพศสัมพันธ์กับเราโดยการที่เอาคำดีๆพวกนี้ค่ะมาเป็นหลุมพรางให้เราฝันต่อ ต้องมองก่อนว่าคนไทยเนี่ยพอพอเหมือนกับว่ามีเซ็กซ์ด้วยคือการผูกมัดระยะหนึ่งคือเหมือนกับว่าเป็นการสร้างความ คอมมิชเมนต์นิดหน่อย แต่ ฝรั่งจะใช้คำพวกนี้แหละค่ะว่า ฉันอยากจะไปเจอเธออยากจะอยู่ด้วยนัดตั๋วเครื่องบินอะไรจริงจังนะอันนี้คือเคสเหมือนกับว่าจริงจังนะคะ ไม่ใช่หลอกเอาเงินเห็นหน้าการวิดีโอคอลสม่ำเสมอนู่นนี่นั่นพอไปถึงเมืองไทยเออเนี่ยมีถ้าเธอไม่มีอะไรกับฉันเหมือนกับเธอไม่ไว้ใจเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพอมีอะไรกันแล้ว บ๊ายบายค่ะ มันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแยกแยะไอ้พฤติกรรมแบบนี้ค่ะให้เราสังเกต พี่นกจะพูดว่าให้เราสังเกต เกมของเขาหรือว่าคำ คำที่เขาใช้ในการ trigger หรือว่าในการ ชักจูงเราทางความรู้สึกอะค่ะก็คือคำว่าอะไรบ้างพี่นก list มาให้ มันก็จะมีคำอยู่ไม่กี่คำหรอกค่ะที่ทำให้สาวๆเราใจหวั่นไหวใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นสแกมทั่วไปสแกมคลาสสิกไอ้พวกคนดำที่ไม่ยอม on webcam พวกนี้นะถ้าไม่ on webcam คือตัดทิ้งไปได้เลย พี่นกมีมุกให้ เวลาอยากจะเช็คว่าเขาอะตัวจริงหรือเปล่าตอนที่คุยกันใหม่ๆเลยอะค่ะให้บอกไปเลยว่าก่อนก่อนที่จะส่งรูปไป อย่าส่งรูปไปถ้าไม่เห็นหน้านะคะ อย่าส่งรูปไปถ้าไม่เห็นหน้า เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราส่งรูปไปให้ใคร แล้วเขาเอารูปเราไปใช้แอบอ้างอีกหรือเปล่า นี่พี่นกย้ำหลายครั้งมากนะคะ โดยการที่เราถามเขาได้ อย่างเช่น add มาเนี่ยทำไมไม่ไม่ทำไมไม่อยากรู้จักอย่างอื่น อยากดูแต่รูปอย่างเงี้ยให้สงสัยไว้ก่อนเลย แล้วก็ไม่ส่งนะ บอกแค่ว่าฉันดีใจนะที่ได้ติดต่อคุณ I'm glad to get to know you more. Can I call you just to say hello in person one second? แบบนี้ค่ะ คือบอกไปเลยว่าเฮ้ยฉันดีใจนะที่ได้แบบจะติดต่อจากคุณอะไรเงี้ย ฉันขอโทรไป say hello นิดหน่อยได้ไหม อยากจะ say hello ตัวต่อตัวสักนิดนึงในการเจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ย แล้วบอกเลยว่าถ้าไม่อยากให้เขาแบบอิดออด อุ้ยฉันทำงานอยู่อะไรอย่างงี้นะ บอกเลยว่าฉันขอโทรไป good night เธอได้ไหม ก่อนนอนนิดเดียวเองอะแค่ say bye bye good night ได้ไหมดูซิจะอ้างยังไงอีก ถ้ายังอ้างอีกก็ขอให้สงสัยไปเลยค่ะว่ามันเป็นอะไรทำไมทำไมวิดีโอคอลไม่ได้นะคะ คราวนี้เมื่อกี้กลับมาที่บอกว่า แล้วมันมีคำอะไรที่มันมา trigger ความอยากของเราทำให้ใจเราอ่อนไหว แล้วก็เชื่อกับคำพวกนี้ก็คือ ฉันจะไปหาคุณแล้วก็จองตั๋วเครื่องบิน โชว์ตั๋วเครื่องบินให้ดู ไอ้พวกบินอ้อมโลกบินเป็นพันๆเหรียญ บอกไว้เลยว่าโม้นะคะ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือ เธอไปจองบ้านจองรถ เราจะซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน เธอไปดูบ้านหรือยังนู่นนี่นั่น ระวังไว้ให้ดี อืม มันไม่มีใครที่มีเงินมากขนาดว่าซื้อบ้านเล่น รวยขนาดไหนก็ตามจะบอกเลยนะ คนที่เขารวยจริง และมีวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจและประสบความสำเร็จจริงๆ เขาไม่ซื้อของออนไลน์โดยที่เขาไม่เห็น เขาไปดูเอง เขาไปกับเรา เขาไปจองกับเรา มันไม่มีใครหรอกค่ะว่าเออดูดูไปเลยฉันเชื่อเธอ เธอจองไปก่อนเลย ไม่มี คือคนที่มีเงินเยอะขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาโง่นะคะ เขายิ่งฉลาดในการใช้เงิน ไม่งั้นเขาไม่รวย เพราะนั้นเขาไม่ซื้อบ้านเล่นๆ โดยการที่บอกว่าเธอไปจองก่อน ไม่ซื้อรถเล่นๆ โดยการที่บอกว่าเธอไปจองรถก่อน เดี๋ยวฉันไปเมืองไทยแล้วเราไปเคลียร์ส่วนที่เหลือกัน รวยขนาดไหนก็ไม่ทำอย่างนั้นนะคะ คราวนี้อีกอันนึงก็คือ โอนเงินมาให้ก่อน ฉันมีเงินนู่นนี่นั่นมรดกอะไรเงี้ย ให้เธอช่วยไปเคลียร์ custom อะไรเงี้ย อันนี้คลาสสิกเนาะ ส่วนในเรื่องของไม่ต้องการเงินแต่ต้องการเซ็กส์ก็คือจะบอกว่าคำว่าแต่งงาน เนื้อคู่ คุณคือภรรยาในอนาคต ฉันเตรียมเอกสารแล้วเพื่อจะไปแต่งงานกับเธอ นู่นนี่นั่น มันคือคำสวยหรู คราวนี้เราต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราด้วยว่า เฮ้ย เราตั้งอยู่ในความเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาอย่างนี้นะ ผู้ชายคนไหนที่ด่วนตัดสินใจแต่งงานกับคุณน่ะ ทั้งๆที่ไม่รู้จักคุณดีพออ่ะ คุณเชื่ออ่ะ ในเมื่อว่าเพิ่งคุยกันไม่นานแบบ ฉันจะแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย มั่นใจเหรอว่าเราดีพอสำหรับเขา เขาเองอะมั่นใจเหรอว่าเขาจะแต่งงานกับเรา ผู้ชายที่มีความคิดจริงๆอะเขาตัดสินใจแต่งงานเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เออ มันก็ต้องใช้ตรรกะบางอย่างใช่ไหม อืม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการที่บอกว่า ฉันยังไม่สามารถ บอกได้ว่าฉันจะคบกับเธอหรือเปล่า จนกว่าฉันจะเห็น body ของเธอ โชว์ให้ฉันดูก่อน แบบนี้ค่ะ ทิ้งไปเลย ผู้ชายดีๆเขาไม่ขอผู้หญิงดูรูปร่างก่อน เพื่อจะบอกว่า yes หรือ no การที่ทำแบบนั้นเนี่ยไม่ให้เกียรติ แล้วดูเราเหมือนกับว่าดูสินค้าเหรอ แล้วเรายอมทำไปเนี่ย เราเรากำลังเป็นสินค้าหรือเปล่า เหมือนกับว่าโชว์สินค้า ชอบไม่ชอบแล้วค่อยว่ากัน เฮ้ย เราเองก็ต้องให้เกียรติตัวเองและรักตัวเองนะคะ อย่าไปหลงกับความเหงา แล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยจะมาเติมเต็มความเหงานั้นได้ โดยการที่ทำอะไรตามใจเขาโดยที่เราเองไม่ได้รักตัวเองเลย